ไปเลย ชมวิวสวยๆกัน
อ้าว โอ้นี่นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศ ถนน วิวนานะครับ อ่านี่คน เขาเกี่ยวเสร็จแล้ว เขาตีเลยแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวเขาก็จะหว่านข้าวต่อไปแล้ว อ่า อ่าตอนนี้มีรถข้าวมันเกี่ยวด้วยนะครับ ไป
บรรยากาศดีใช่ป่ะ
ได้โอ้โห
จับดีๆบรรยากาศดีต้องจับดีด้วยรถ
จับเยอะ ไป พี่ขับไม่เลย อืมเราไปยืนอยู่คิวอ่ะ โอ้โห อ่า นี่ครับอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้ากับสนามเด็กเล่นนะครับ อ่านี่
ใช่เหรอ
นี่ไงสนามเด็กเล่นกับร้านค้า
เออพี่ตุลพี่ตุลลุงเข้ามานี่ โอ้ปลาสวาย
ปัจจุบันเต็มเลยครับ
ลุงมาเอาปลาสวาย ไป
อ่า
อุ้ยมีคนยิงปลาด้วย
ใช่ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ
ข้ามแม่น้ำข้ามคลองสัมพันธ์
กับฝั่งฝั่งบ้าน ข้ามความสัมพันธ์
ใช่
จากที่
ข้ามไป
อันนี้วัดอะไรนะวัดบ้านกิจเกษตรครับ
อืม โอ้โดน โดนนะ
ไหนโดน
ยังไง ตึงเลย โอ้ไม่โดน
ไม่โดน โอ้
โอ้ยมองเยอะเลย นี่จะเป็นคลองสัมพันธ์ครับ
อันนี้ครับ
ด้านนะ
นี่ต่อไปข้างหน้าเราก็จะ
เฮ้ยสิบล้อมา
อ่ะ สิบล้อมานะทุกคน ตอนนี้สิบล้อโคตรเยอะเลยนะครับเพราะว่ารถเกี่ยวเขามาเกี่ยวข้าวนะครับ
อ้าวเหรอ เขามาเกี่ยวข้าวเหรอ
ดูดิ ข้าวฝั่งนี้เขาก็จะเกี่ยวแล้วเอียงแล้ว ดูดิ อ่าทุกคนนี่
นี่สามชาไง โอ้โอ้โอ้ <laughs> ลุยเลย อ่ะอ่ะ
อ่าบายทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกัน นี่นะ
ฝั่งนี้ยังไม่ได้เกี่ยวเลยฝั่งนี้กำลังข้าวกำลังแก่
ฝั่งนี้เขา ฝั่งนี้เขาแก่แล้ว
น้ำจะมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
น้ำมาก่อน ว่า โอ้ โอ้ทุกคน
โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวน่าจะอร่อยทุกคน
อันนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวนะ อ่า
อ่า
อันนี้ก็เป็นร้านขายกล้วยทอดนะ
ก็ทอดด้วยเหรอ
<laughs> ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางแยก ทางแยกสามแยกครับ
อืม
มีแยกหนึ่งแยกสองแยกสาม
อืมแยกโซนแยกสามเลย
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น วิวทุ่งนากับแม่น้ำคลองนะครับ อ่า ทุกคน ทุกคนดูดิฝนตกหนักน้ำท่วมเยอะอ่ะทุกคน
ตรงนี้มันมีอยู่แล้วหรือเปล่าน้ำบ่อเขาเลี้ยงปลา
น้ำบ่อเลี้ยงปลา
<laughs> ทุ่งนาข้าวเต็มเลย เดี๋ยวเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็น้ำก็จะท่วมแล้วตรงนี้
นี่ครับ อ่า โอ้ย <laughs>
โค้งโค้งปราบเซียน
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น ทางโค้งขึ้นขึ้นนะทุกคน โอ้โห ต่อไป ข้างหน้าก็เป็นสองแยกนะครับ
อืมข้าวสวยเลย
เพราะว่ามันมี ฝั่ง
ข้าวสวยหรือข้าว ข้าวเจ้าไม่รู้
ทุกคนเราทุกคนเราเกี่ยวมา เราเกี่ยวมาทำยังไงดีอ่ะ เราเกี่ยวเขาเข้าบ้านไหนอ่ะ เกี่ยวเขาเข้าแล้วโอ้ทุกคนเราไปแล้ว โอ้โห แม่แม่หนิงเมาหรือเปล่าเนี่ยพ่อ ฮะแม่หนิงเมาหรือเปล่าอ่ะ อ่า
รถเกี่ยวมา หลบหลบหลบรถเกี่ยวก่อน แกมีสามชา <laughs> ต่อสามชาได้ไหม
แต่คันนี้เขาไม่ค่อยดัง เพราะว่ารถมันเก่าแล้ว
เออ แล้วมันเก่าแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ยวิวสวยมากเลยดูนู่นข้างหน้า
โอ้ทุกคนดูดิดอกบัวโคตรสวยอ่ะอันนั้นอ่ะ
อืม
โอ้รถเราก็บีบแตรเป็นหกล้อเลยนะ
นี่นะครับวิวสวยมากเลยครับก
ใช่
็
ข้างหน้าก็เป็นทางโค้งอีกแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสองแยกนะครับเอ้ยสามแยกครับ ไปประจีนกับไป ไปอะไรนะพ่อ
ไปปราจีนกับไปไหนล่ะ ก็ไปปราจีนเหรอ
ไปไประบบไผ่
อ๋อไประบอกไฟด้วยโอเค
ไประบบไผ่ไปประจีนกับไประบบไผ่ แล้วก็ไป ไปทางบ้านขุนเกษตรก็ได้แล้ว นี่
อืม
ทางที่เรามาเนี่ยเป็นวัดบ้านขุนเกษตรนะครับ อ่า ข้างหลังนะครับ ที่เราขี่มาครับอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นวิวทุ่งนาอีกแล้วแล้ว ก็ออกไปก็จะเป็นฟาร์มหมูครับ
เป็นแม่น้ำปราจีนบุรี
ฟาร์มหมูกับฟาร์มวัวนะ อ่า ข้าวเหลืองแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาเกี่ยวแล้วนะ โอ้
มีสะพานอะไร
อันนี้สะพานแม่น้ำปราจีนนะครับ
สะพานข้าม แม่น้ำปราจีนสะพานหาดสแกเหรอ
ใช่ หาดสแกเขาเรียกว่าปราจีนนะครับ
นี่แม่น้ำ
อ่านี่ฝั่งนี้เขาก็จะเลี้ยงปลานะครับ ฝั่งนี้เขาก็จะเลี้ยงปลาแต่ก่อนตรงนี้ตรงนี้น้ำมันตื้นนะครับ
<laughs>
มันมันเดินได้เลย เดินได้ตรงนี้เรา อ่า อ่าทุกคนมี ให้อาหารปลาด้วย <laughs> ตอนนี้นะหน้าน้ำก็จะท่วมแล้ว เพราะว่าฝนตกหนักมากเลยทุกคนดูดิ น้ำมันเต็มอยู่เลยอ่ะ ทุกคน โอ้ทุกคนดูดิ อ่า ตอนนี้เราใกล้จะถึงบ้านของเราแล้วครับ ไปโค้งไปอีกหน่อยเดียวก็ก็ถึงแล้วครับ อ่า ไป ไป อันนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านนะครับ อ่า บ้านสองฝั่ง อันนี้ก็จะเป็นฝั่งน้ำที่เราชี้ไปชี้นะครับ ที่เขาเลี้ยงปลานะครับ อ่า ตรงนี้ก็ เป็นบ้านสองฝั่งนะครับ เลยไปตรงนู้นนะ ก็จะเป็นถ้าเลยไปอีกตรงนู้นก็จะเป็นทุ่งนา นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ อ่า บ้านเราเลี้ยวไปฝั่งฝั่งขวานะ
ซ้ายหรือเปล่า
ซ้าย นี่ซ้าย
<laughs> ตรงถ้าตรงไปเป็นเป็นเป็นไหนอะ
ฮะ
ถ้าตรงไปล่ะ
เข้าคลอง
<laughs> ถ้าถ้าตรงไปเป็นแม่น้ำเหรอ
ใช่
อ่ะตรงไปเลยมัน
แม่หยุดแม่แม่เดี๋ยวเข้าคลองหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวมากเลยอ่ะ
อืม ก็รู้แล้ว
โอ้ เอ็นโอ้โหพ่อดูไฟแดงเท่
อุ้ย เออ
มิวสิกทำอะไร
อย่าเคาะอย่าเคาะ
อย่าขอน้อง อ่านี่ครับอ่า โหแล้วเข้าแล้วนะคะ